ข่าวด่วน ทหารไทยเหยียบกับระเบิดอีกแล้ว หลังเดินลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดนช่องอานม้าทำให้ทหารไทยขาขาดทันที1นาย และบาดเจ็บอีก4นาย ส่งผลให้กองทัพบกตอบโต้ด้วยการปิด2ปราสาท และปิดอีก4ด่าน ด้านนายภูมิธรรม สั่งลดระดับความสัมพันธ์ โดยเรียกทูตไทยประจำกัมพูชากลับ และส่งทูตกัมพูชากลับประเทศ ทางด้านกองทัพบกออกมาประณามกัมพูชาไว้ดังนี้ กองทัพบกขอประณามฝ่ายกัมพูชา จากเหตุลอบวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี จนเป็นเหตุให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 เวลาประมาณ 16:55 น.เกิดเหตุการณ์ที่กำลังพลของกองทัพบก จากชุดลาดตระเวน กองพันทหารราบที่ 14 ประสบกับทุ่นระเบิดบริเวณห้วยบอน ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นแนวพื้นที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้กำลังพลของกองทัพบกได้รับบาดเจ็บรวมทั้งสิ้น 5 นาย โดย 1 นาย ขาขวาได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิด และอีก 4 นาย มีอาการแน่นหน้าอก หูอื้อ จากแรงสั่นสะเทือนของแรงระเบิด ปัจจุบันอยู่ระหว่างการรับการรักษาอย่างเร่งด่วนณโรงพยาบาลน้ำยืน โดยในวันพรุ่งนี้ ผู้บัญชาการทหารบกจะลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์ และดูแลให้กำลังใจผู้บาดเจ็บ พร้อมได้สั่งการให้กำลังกองทัพภาคที่ 1 กองทัพภาคที่ 2 และกำลังส่วนต่างๆ เตรียมพร้อมปฏิบัติตามแผนจากกระพงภูวนาถเมื่อสั่ง กองทัพบกขอประณามอย่างรุนแรงต่อการกระทำอันไร้มนุษยธรรม ซึ่งละเมิดต่อหลักมนุษยธรรมสากล และข้อตกลงระหว่างประเทศ อันเกิดขึ้นภายในเขตราชอาณาจักรไทย โดยเป็นการกระทำของฝ่ายกัมพูชา และขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชา แสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยถือเป็นการกระทำที่เป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรง ต่อสันติภาพ และเสถียรภาพบริเวณชายแดนระหว่างสองประเทศ ทั้งนี้กองทัพบกขอยืนยันว่าจะใช้ทุกกลไกที่มีอยู่ในการดำเนินการตามกรอบที่เหมาะสม เพื่อปกป้องความปลอดภัยของกำลังพลและประชาชนชาวไทยมิให้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้อีกต่อไป ด้านแม่ทัพภาคที่ 2 สั่งปิดด่านทันที 4 จุด ได้แก่ ช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี ช่องสงำ จังหวัดศรีสะเกษ ช่องจอม จังหวัดสุรินทร์ และช่องสายตะกู จังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมทั้งปิดการเข้าชมปราสาทตาเมือนธม และปราสาทตาควาย ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามช่อง Amazing ASEAN เพื่อเป็นกำลังใจและทันต่อการอัปเดตข่าวสาร